ใหม่แท้
คนเดทออกหรือว่าไง
ดีดอก นี่เป๊ปพูดเฟอร์รารี่เห็นบ่
มึงหันกูไล่ไปแล้ว เพิ่นกินบักแตงลูกม่วง
ลงเลย
ฮะ
บ่กิน รถจักรยานใช่รถจักรยาน
อุ๊ย
ย่าออกมาเนี่ย
อิหยัง
หมกม่วง
TikTok มันดีดคนออกใช่ทำไมมันดีดคนออกอะ
อันนี้แหมน้ำยำพี่นกลำยมแหม
หาโมงแล้วเจนหน้าจะไปทำงานครับ
แต่เอามาเฮ็ดกินแท้
ตั้งใจทำงานนะครับ
เอาซื้อ โอ้
แอะ
บอกว่าขอทำงาน
วางได้นั่นแป้ง เปิดเบิ่งไลน์แน่
ต้องคืนขวด
เปิดเบิ่งไลน์แน่
สีชมพูสวย
เร็ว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 เขาสิไปเอาโชว์
อันนี้
แกะแกะออก
รบกวนดูงานสกินคนหน่อย
ชมพูเนาะ
แม่น
สีบ่มักสีดำเว้ย บอกเขาเนี่ย ชมพูค่ะ คือจะกินมาหลายแท้ <laughs> คือเห็ดมาอย่างละสี อันนี้เขาต้องเวฟก่อนบ่แป้งอุ้ยอ้วนเด้อนี่
เวฟมันสีอันนี้มันสีแซ่บ
น้องเอ็มเที่ยวเยาวราชสนุกไหมสนุกค่ะ
โน มันนี่คนงามคนเนี่ย
เมื่อคืนโดนตีออกตั้งหลายรอบหรอตีออก เนาะ เป็นอะไรวะ อยู่ดีๆก็ตีออก รักขนาดนี้ TikTok ไม่เอ็นดูน้องหรอ ทำงานก่อนนะครับขอบคุณครับขอบคุณที่เข้ามาดูนะครับ